มีคนหนึ่งคนเขารอคุณอยู่ค่ะ คนเราทุกคนที่เกิดมานะคะ ไม่เคยมีใครค่ะ ที่ไม่เคยทำผิด ไม่เคยมีใครค่ะ ที่ทำในสิ่งที่ไม่ผิดพลาด ทุกคนผ่านประสบการณ์นั้นมาหมดนะคะ เวลาคนอื่นทำอะไรให้เราไม่ดีไม่พอใจไม่ถูกต้องนะคะ เรายกโทษให้เขานะคะ แต่สำหรับตัวเราบางทีบางครั้งสิ่งต่างๆที่เราทำตอนสมัยเด็ก ตอนสมัยที่เป็นวัยรุ่นนะคะ หรือว่าช่วงเวลาต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตเรานะคะ ตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ กลับไม่ให้อภัยตัวเอง นำเรื่องราวนั้นนะคะ มาคิดซ้ำๆย้ำๆถี่ๆ ให้เรารู้สึกแย่อยู่ตลอดเวลา คนเราจะมีจิตจิตตัวในหรือจิตใต้สำนึกค่ะ เขาฟังเราแต่เพียงผู้เดียวนะคะ นั่นเป็นสาเหตุที่บางครั้งบางทีการทำงานของเราทำไมยังไม่เจริญก้าวหน้า หรือเราไปไหว้พระขอพรบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมา ทำไมยังไม่ปังสักที นั่นเพราะจิตตัวในของเราค่ะ เขารู้สึกเขาไม่คู่ควร รู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตไม่ไม่สมควรที่จะได้รับค่ะ นั่นเป็นความรู้สึกที่ขัดแย้งกับตัวเองนะคะ วันนี้ลองนะคะ หาที่เงียบๆในห้องเงียบๆของตัวเองนะคะ หลับตานิ่งๆนะคะ ทำใจให้เย็น ให้เบา ให้สบาย เอ่ยชื่อ และพูดถึงเรื่องราวแย่ๆที่ผ่านมาในชีวิตค่ะนะคะ และนะคะ เมื่อไหร่ที่พูดมาแล้ว ให้บอกด้วยค่ะว่าให้เอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองนะคะ มันจบไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว เราทำไปเพราะความไม่รู้นะคะ หรือทำไปนะคะ ด้วยเพราะเหตุการณ์สถานการณ์แบบนั้น เราต้องการที่จะเอาตัวรอดและวุฒิภาวะ หรือการแก้ไขปัญหาของเราตอนนั้น เรามีระดับการแก้ไขปัญหาแบบนั้นได้เท่านั้น เราทำได้ดีที่สุดในสภาวะแบบนั้นแล้ว ยกโทษให้ตัวเองนะคะเมื่อไหร่ที่เรายกโทษให้ตัวเอง นั่นกับเข้ากับว่าเรายกโทษให้จิต จิตใต้สำนึกของเรา จิตใต้สำนึกของเรานี่แหละค่ะสำคัญมากๆ เขาฟังเราแต่เพียงผู้เดียว วันนี้จิตใต้สำนึกของเราเขาอยู่ในร่างของเรานี้นะคะ ตอนนี้เป็นสิทธิ์ของเราค่ะ สิทธิ์ของเราที่จะยกโทษให้ตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วนะคะ อาจจะใช้ความลับในเรื่องของการกอดตัวเองก็ได้นะคะ ใครที่นะคะ เวลาพูดแล้วร้องไห้ออกมา นั่นแหละค่ะ คุณได้รับการฮิลหรือได้รับการตอบรับแล้วนะคะว่าอนุญาตให้คุณมีชีวิตดีขึ้น และสังเกตค่ะ หลังจากที่คุณผ่านกระบวนการนี้แล้วนะคะ ชีวิตของคุณจะค่อยๆดีขึ้น การที่คุณไปบนบานศาลกล่าวขอไหว้พระขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านมาช่วยเหลือค้ำคุณ จะมีสิ่งต่างๆมาเกื้อหนุนค้ำคุณคุณได้ง่ายมากขึ้น เพราะจิตของคุณนั่นแหละค่ะ เขารู้สึกเขาคู่ควร เขาตอบรับ เขาให้อภัยนะคะ อะไรต่างๆในที่ผ่านมาในชีวิตของเรานะคะ มันจบไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว เมื่อเรารู้แล้วนะคะ เราไม่กลับไปทำไปอีกนะคะ และเราจงให้อภัยตัวเอง การให้อภัยตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ตอนนี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตแย่อยู่ ตั้งจิตนะคะ คุณต้องให้อภัยตัวคุณ ไม่มีใครให้อภัยตัวคุณได้ค่ะ นอกจากตัวคุณ เพราะคุณเท่านั้นถึงจะรู้นะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น และคุณได้แก้ปัญหาตอนนั้นยังไง อาจจะไม่ถูกใจคุณในวันนี้นะคะ แต่วันนั้นคุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดในเวอร์ชันนั้นแล้วนะคะ